สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Easy Teach Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปโหลดคลิป หรือการอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube นะครับผม วันนี้จะสอนวิธีง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่กันแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมี Gmail ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดช่อง YouTube ให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปิดช่อง YouTube ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปิดช่อง YouTube นะครับ แต่ว่าวันนี้ขอลัดขั้นตอนนะครับ จริงๆเราเข้าเว็บเบราว์เซอร์ปุ๊บแล้วก็เข้า YouTube นะครับผม เข้า YouTube ปุ๊บแล้วก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดวิดีโอนะครับ อันนี้ก็คือผมมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเราเลือกอัปโหลดวิดีโอเสร็จปุ๊บ เราก็กดเลือกไฟล์ครับ แล้วเราก็ไปหาตัววิดีโอที่เราจะอัพลง YouTube นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะอัพวิธีการตั้ง Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับปึ๊บนะครับ ช่องนี้ก็คือชื่อของคลิปเรานะครับ การตั้งเบราว์เซอร์ การตั้ง Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์หลักนะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งชื่อนะครับ ต่อมาก็คือรายละเอียดของคลิปเรานะครับ อาจจะใส่ เราก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดไปเลยนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็คืออัปโหลดภาพขนาดย่อ ก็คืออัปโหลดปก YouTube ของเรานั่นเองครับ ผมได้เตรียมปกไว้แล้วนะครับ ผมได้ทำปกไว้แล้วนะครับ เราก็ไปเลือก ปกโอเคตรงนี้ นะครับ การทำปก YouTube ก็ ขนาดของปก YouTube ที่พอดีกับช่องก็คือ 1280 คูณ 720 พิกเซลนะครับ เราก็ไปทำปกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มันเกี่ยวกับ Facebook ไหม ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องเลือกครับ หรือไม่เลือกก็ได้ข้ามเลย ผมข้ามเลย มันก็จะถามว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ ของผมก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แล้วก็กดตรงแสดงเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ ครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็คือการเพิ่มแท็กนะครับ การเพิ่มแท็กหมายความอะไร ก็คือการใส่แฮชแท็กนั่นเองนะครับ มันจะทำให้ คนอื่นๆหรือคนต้องการจะ search หาคลิปเรา ค้นหาคลิปเราเจอง่ายนะครับ หรือว่า มันจะทำให้คลิปของเรา ค้นเจอง่ายนะครับ หรือว่า คนอื่นจะเห็นคลิปเราง่ายนะครับ อย่างเช่นผมก็ใส่ไปเลยเพิ่มแท็ก ถ้าใครค้นคำที่มันใกล้เคียงมันก็จะเด้งมาหาคลิปเราทันทีนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอ ใส่ไปเลย ผมก็ขี้เกียจคิดก็ไปหา ก๊อปเอาครับ ตามเน็ตเลยครับ โอเค ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่นะครับ ขอเปลี่ยน ใส่ Windows 11 เพราะว่า Windows 10 กับ 11 มันต่างกัน โอเค เราใส่แท็กเรียบร้อย ต่อมาก็พวก ภาษาครับผมไม่ได้เลือกนะครับ ภาษาของวิดีโอจริงๆผมก็ไม่ได้เคยเลือกนะครับ มันจะเลือกภาษาไทยให้เราครับ นี่ก็ไม่เอา นะครับ เนื้อหา ก็ผมไม่ได้เลือกนะครับ ปล่อยไปเลย วันที่ก็ปล่อยให้มันออโต้ไปเลยครับ อันนี้มันก็ถามว่าหมวดหมู่ของคลิปเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ มันก็จะมีพวกการศึกษากีฬาเกมการท่องเที่ยวของผมก็ เลือกเป็นการศึกษาก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็กดถัดไปครับผม กดถัดไปแล้วก็กดถัดไปอีกครับ แล้วก็กดถัดไปอีกนะครับ YouTube ก็จะถามเราว่าคลิปนี้เป็นส่วนตัว เราจะตั้งเป็นส่วนตัว ตั้งเป็นไม่เป็นสาธารณะ หรือว่าเลือกเป็นสาธารณะนะครับ ก็คือผมเลือกเป็นสาธารณะ เพราะว่า อยากให้ หลายคนเห็น คนอื่นๆเห็นนะครับ อันนี้ก็คือตั้งเวลาโพสต์นั่นเอง แต่ว่าผมไม่ตั้งนะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยก็กดเผยแพร่นะครับผม เนี่ยอันนี้มันก็จะถามว่าเราต้องการแชร์วิดีโอของเราไปตามช่องทางต่างๆ หรือไม่นะครับ อันนี้ผมขอปิดเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ วิธีการตั้ง Google Chrome มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย ถ้าเราจะแก้ไขก็กดแก้ได้นะครับ แก้พวกรายละเอียด แก้ชื่อ แก้ได้หมดเลยนะครับ ก็กดตรงรูปดินสอนี่นะครับผม พอเราแก้เสร็จเราก็กดบันทึกนะครับ อันนี้ก็คือการแก้ไขช่องนะครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง สมมติว่าเราพิมพ์ผิด หรือว่าเราอยากเพิ่มรายละเอียดให้คลิปเราก็สามารถทำได้นะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube สำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับผม คลิปนี้ผมหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ